ขอทีมงานใหม่ตบหนึ่งแปะขอเย็ดหน่อยพี่ไม่ผมชื่อหลีนะครับรักลุงเออยู่เป็นความสุขไปนาน
1 2 3 ไม่ลงทุน
ไม่ลงลิ้น
ไม่ลงลิ้นพ่อมึงเถอะเสื้อตัวเท่าไหร่
แว่นมานี่มา
อยากไปไง อยากไป อยากไป
คางคกไฟ
มึงนั่นแหละคางคกไฟเหี้ยมึงนั่นแหละ
พี่กัดเสื้อหน่อยครับ
โอ้ย กัดไม่ได้น้องตัวนี้กัดไม่ได้จริงพี่ขอละ
พกแหนมมาด้วยหรอ ออกมาปกป้องผู้มีพระคุณบ้างเอรู้ไหมว่าถ้าไม่มีเป๊กก็ไม่มีคุณในวันนี้เพราะเป๊กผลิตโชค
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
ไม่ลงเลยน้ำหนักมึงอะไม่ลงเลยไอ้เหี้ย
จริงขึ้นอีกแล้ว บวมอีกแล้วเนี่ย
ติดควาย
มึงนั่นแหละติดควาย
พูดไม่เพราะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเด็กๆติดตามเยอะแก่จนลงโรงอยู่ละคูไวเทนไฟทนป้า
เอาน้องน้องแล้วมึงพูดไม่เพราะแล้วมึงด่ากูแบบนี้ทำไมอ่ะ
ติดหล่ออีกละไอกระบือตุรกีไอหมาเป๋าเขมร
มึ งนั่นแหละ
นั่นแหละไอคางหนังไข่
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละข้างหนังไข่เหี้ยเด็กเป็ดมึงนั่นแหละ
กว่าจะโผล่หัวมาได้นะมึงกูนึกว่าจะตายโหงตายไปซะละ3 วันไอบุบ
ไม่ ลุงเอไปวางแผนจะทำคลิปวันต่อไปเวลาลุงเอหยุดเนี่ยลุงเอจะมีคลิปมาเป็นคลิปข้างนอกบ้านไม่ได้คลิปเกมไม่คลิปอะไรเพราะว่ากูเล่นเกมโง่ลุงเอก็เลยไปรับสมัครทีมงาน
แต่งเป็นควายสายพันธุ์ไหนอีกอะ
ครีเอทีฟมาคนนึง มึงนั่นแหละ
ไอ้กล้วยทอด
มึงนั่นแหละกล้วยทอด
โง่มานี่มา
เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่โง่ครับไม่เชื่อเฮียอะไรอ่ะเดี๋ยวดูทีมงานคนใหม่คนไหมเปิดตัวเลยนะครับ
ลุงเอช่วยอ้าปากมาใกล้ๆกล้องหน่อยครับ
น่าจับ
หมอแนะนำว่าต้องดัดนะครับ
ดัดอะไรอ่ะ
ดัดสันดาน กล้องขยายไม่เต็มไม่รู้จะเว้นที่ไว้ขุดหลุมฝังศพโคตรพ่อโคตรแม่มันมั้งอย่าเถียงอีสัตว์
ให้ทีมงานคนใหม่หนึ่งแปะเอาเลิกเอาใจเอาไหมเอาไม่เอาทีมงานใหม่หนึ่งแปะไก่นายคนละทีแปะแปะลูกเอ
หลายวันที่หายไปนี้กลับไปรำลึกความหลังของข้อเก่ามาเลยครับ
ข้อเก่าพ่อมึงเถอะมึงเรียกบ้านกูข้อเก่าก่อน
ลุงเอครับสแกนหน่อยครับ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับแค่20 บาทขอสแกนแบบไม่มีเพลงลดต้นทุนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับทุนเนี่ย I get you I get
ขอกำลังใจ หน่อยครับจะไปอ่านหนังสือ แล้ว
I get you ชะชะชูชะชูชะชะชูชะ
ลุงเอครับเมื่อไรจะลงคลิป สอนทำ RPG จากหัวปีป้าข้างบ้านหน่อยครับ
น้องกูไม่ได้ทำคลิปแนวนั้นสแกนได้ไหมครับก็
จาเต่าทูลิเวอร์พูล
มึงชื่อสแกนได้ไหมครับ
ใส่เสื้อปลอม199บอกลง เล่นเฟซบ่อยๆนะครับมีผลต่อหัวผู้วัย ไอเอเอ้ยมึงพังม่านใหม่ใช่ไหมถ้าไม่พังก็ต้องเอาม่านทองออกดิ ปาขาปาขาช่วยสอนภาษาฝรั่งเศสหน่อยค่ะเอาแบบที่แอมเบาๆตอนเขากำลังเสหน่อยค่ะ ซีอานุชนิด ว้าวสุดยอดมากเลยค่ะบิดหลายวันค่ะแทนที่จะมาไวค่ะเสอบมาช้าค่ะหัวคุยมากเลยค่ะ
เฮ้ย ขอโทษนะครับน้องฟาง
ลุงเอครับ
ครับ
ถ้าลุงเอาลิ้นแตะจมูกได้โดเพิ่ม200เอาไม่เอา
เอาจริงไหมเอากูทำได้นะลิ้นแตะจมูกอ่ะเอาลิ้นกูยาว
เบียวเป็ดแดง
ไม่ใช่เป็ดแดง
ติดดอน ไม่ใช่พ่อเมืองอะ
เอามา
Q&A ต้องรอให้พ่อเมืองตายก่อนมั้งถึงจะมีเย็ดแม่
น้องกูถ่ายแล้วกูรอตัดอยู่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งมีทำงานเดี๋ยวกูไปด่ามันให้เอาไหมล่ะ
ที่ลุงใช้เสื้อสีแดงคือลุงสื่อเป็นในว่าลุงสนับสนุนอุงอิงใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรุกเพื่อไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปรีชาชินวัตร
ลุกเพื่อไทยพ่อมึงเถอะมึงนั่นแหละปีชาชินวัตรน้องจะพูดไปเรื่อย
เสื้อตัวนี้ใช่ไหมครับลุงที่ผมทักลุงเอตรงลานจอดหลังสนามศุภ
น้อง
ลิเวอร์พูลมีเปล่า
กูไม่เคยไปสนามสุขนะฮะอันนี้เข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าลุงสนับสนุน
เปรี้ยวมานี่มา
เปรี้ยวพ่อมึงเถอะกูไม่ได้เปรี้ยวน้อง
199 ตลาดนัดคลองถม
จะให้กูใส่ของปลอมไม่ได้อีเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันอเล็กซานเดอร์
อาโน
อีสัต
มึงแหละจะได้อีสัตว์มีเขามีแต่อีซักอีเหี้ยไว้ลงบ้างอะไรเงี้ย
สวัสดีผมอเล็กซานเดอร์อิสักผมอยากย้ายไปลิเวอร์พูล
เฮ้ย
มากๆผมขอไข่ออ่าง300ทรูได้ไหมแล้วผมจะซัดลูกไฟใส่หัวพ่อมึง
โอ้โห น้องอีซักเยอะแล้วถ้าลูกไฟใส่หัวพ่อกูเนี่ย
ติดเอมรึงมีความสุขกับชาวดอนในขณะที่ชายไทยครึ่งประเทศกำลังอกหักจากอิงวารันทอนมรึงไปจีบจ้วงแทงเดี๋ยวนี้
จีบจ้วง แทงมึงอกหักจากอิงค์วรันธร
หันซ้ายหน่อย หันขวาหน่อย และนี่นะครับวิธีทำหมูหัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับน้อง
ดูนะครับทุกคนนี่คือสภาพสตรีมเมอร์700,000 sub หลังจากฟาเมียจากเกมเปรตไปตอนนี้เงินหมดแล้ว สวัสดีครับพบกับรายการทีวีแชมเปี้ยนกับการแข่งขันชิงหมาเกิดล้มลุงเอแชมป์พันสมัย
สวัสดีครับ เฮ้ย น้องทีวีแชมเปี้ยนชิงหมาเกิดพ่อมึงเถอะ
ในสตอรี่ทีมงานชุดแรกทำไมไม่มีเชลดอนสรุปน้องเป็นทีมงานไหมพูดความจริงมาซะเอ
น้อง ทีมงานชุดแรกเดลดอนเขาเป็นทีมงานที่ดูอีกเรื่องคิวเขาดูแลเรื่องคิวมันคนละส่วนกันน้องไอ้นี่ทีมงานหน้ากล้อง
เปลี่ยน ช่วยบอกรักแฟนผมหน่อยชื่อแพรวาบอกรักแฟนหาพ่อหรือ
เฮ้ย กูยังแค่เฮ้ยอยู่เลยไอ้สัตว์ยังไม่ทันบอกมึงด่ากูเลยเด็กเป็ดไปด้วยกัน
เอนี่ทีมงานใหม่แล้วทิ้งในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้าอำนาจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้ใหม่ลืมเก่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทิ้งทุกอย่างมาหาแต่ก็ไม่เห็นค่า
ทิ้งมากเลยไอ้เหี้ย ใหญ่มึงจะดูไหม ไอ้เหี้ยวันๆไม่ทำเหี้ยแล้วเอา ทำงานเนี่ยกูไปนั่งไล่เก็บยอดของตัวเองไม่เคยทำงานกูเลยใจกูพูดไหม
ตามทอสี่เหลี่ยมลุงไอ้ซันหนูมีวิธีแก้คางแยกค่ะให้บริหารคางโดยใช้ลิ้นแตะปลายจมูกแล้วทำตาเหลือก
ทำไงอ่ะ
อุบาท
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูทำทำไมอ่ะจะต่อไหมครับ
ได้เอเวล่าทำผิดขออย่างเดียวอย่าวิ่งลาวนะเวลาลงคดีมันนักใจว่าวิ่งเปรี้ยวหรือวิ่งชิงทรัพย์
ทำไมอ่ะ <laughs> มันจะกัด <laughs> เวลาโลกคดี
ชำถามเชิงสาระมาอีกแล้วครับ
<laughs> เขากลัวน้องเขากลัวสับสนนะฮะ
ถ้าออปติมัสมีลูกต้องมุงเอาเบ้าหน้าของมุงมาแยบที่กำปั้นกูหน่อยดิ
น้องมันมีเล่นเสียงได้มาแย่น้องครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ลุงดูทิปมีให้หน่อยครับมันมีปัญหาผมจะโด 20,000 โดไม่ได้
ทำไมอ่ะดูดิ
ขึ้นว่าตังไม่พอ
โอ้มึงเถอะ
เอเอ้ยวันนี้พี่มี20
ครับ
บาทของ3 สเต็ปได้ไหมเตรียมนะสกิบิดี้สกิบิดี้เคงชานาเคงชานาจีบจ้วงแทงด้วยเอเฮียแม่แม่ดอนบอกคิดถึงเมืองด้วยนะ
เฮ้ย ได้ครับ เตรียม
ไม่ใช่เฮียอะไร ด่วนเผยพี่เป๊กเกาะรถไม่ใช่เพราะเมาแค่ทดสอบระบบโชคอัพเพราะเขาคือ
เฮ้ย เฮ้ย
เป๊กผลิตโชค
โว้ยเอ้ยจริงๆเขาคือเป็กผลิตโชคไอสิ
นะเอครับผมถามจริงๆนะ Q&A จะตัดแบบมาเวลเลยหรอมา1
ครับ
ปีละ
น้องไม่ใช่คิวเอมาเวลน้อง
ตัดสกินสวัสดีครับบอกรักน้องโอตั้มหน่อยเขาเป็นคนมองโกเลีย
สวัสดีครับ เฮ้ย
เอหัวคุย
เอาไอ้สัตว์
คนข้างหลังไม่อยู่แล้วสินะบ้าอำนาจคนกำลังจะเกิดไล่ออกทำไม
มันก็มีช่องมึงไม่ไปดูมันนะ
รีบเปิดหน่อยโรนัลโดรอโรนันแงไม่หาไวเลี้ยวเครื่องหมายคอดำจำได้
มึงไงคอมึงดำกูก็จำมึงได้เด็กเปรตฮัลโหลมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปโดดทิปเลยนี้
เอาไอ้ทีมงานใหม่มาเปิดตัวหน่อย
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับพรุ่งนี้ฝึกงานแล้วครับ
มาสองคนอันนี้นะครับ
ผมมาจากกลุ่มเซียนเสื้อบอล
นะฮะ
ขอดูโลโก้ใกล้ๆหน่อยชัดเลยปลอมตลาดโรงเกลือ
ตอนนี้นะครับ นี่ชื่ออะไรนะ ชื่อสานะครับ
ดีครับพมเพนคนอินเดียตันนี่พมยักษ์ใด300รูเป้ไปซูโรทีครับพอนายเอีย
มึงชื่ออะไรวะ เอาไม่เอา ให้มันเปิดพิธีคนละหนึ่งแปะ
พี่เอครับพรุ่งนี้ผมสอบขอกำลังใจด้วยการซอยกล่องออฟตัสเพื่อเกรดเอหน่อยครับพี่เอสุหล่อ
ครับ เฮ้ยได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงเอทำงานก่อน ขอให้น้องได้เกรดเอนะครับ
พาคณะสงฆ์ในปากไปธุดงค์ที่ขอนแก่นเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ เปิดไปเป็นกำลังใจให้น้องเขา โอเค
ไอเอแค่สุ่มตัวก็ปาไปเที่ยงคืนแล้วไอเย่ไอเย่ไอเย่รับยอด
นะครับขอให้ไลน์นี้ไม่ติดแดงนะครับ ก็เลยตัดนาน
ไม่ได้มาไลฟ์นานลองเช็คไมค์ 1แปะครับ
เอาเช็คไมค์หน่อยเช็คไมค์กัน
อีกแปะอีกแปะ
หนึ่งสอง
อ่ะ
อีกแปะสุดท้ายสุดแขนเพื่อเชลดอน
เช็คก่อนเลยมึง เช็คก่อนเลยไอ้ยังไม่ดัง
ติดก้าน
โอ้โห
วันนี้ขออนุญาตปลดปล่อยนกแสกที่หยดนะครับ
ผมขอโทษนะครับอย่าดราม่านะครับ
มันไม่มีใครดราม่าหรอกมันจะให้มึงตบอีกไอ้สัตว์
อยู่ศาลายายังจะกลับอุบลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชางศาลายาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอลืมบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่างความสะอาดแม่แม่แม่อวดเสื้อใหม่คุย
พอกูไม่กลับอุบลบอก โอ้โห แม่แม่แม่มึงอะไรแม่แม่แม่
ใส่แต่เสื้อบอลอังกฤษทำไมไม่ใส่เสื้อบุรีรัมย์บ้างวะรักชาตะหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชางบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติ
น้อง กูทำอะไรก็ผิดอีกเหี้ยชังบอลไทยอีกกู
พวกที่โดเนทเป็นพันให้ลุงสแกนโดไว้กู super chat 19 บาทไอ้ขี้ดื้อน้ำนี้ก็สแกนให้กูแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอามทองแต่ฟันเหลือง ปาขาปาขาป่ารู้จักทีมฟุตบอลของไทยไหมคะ
ขา ทีมอะไรอ่ะ
รู้แล้วทำไมไม่ใส่มาละคะอีดอกอีชังชาติเนรคุณ ลุงเอคะพรุ่งนี้ลุงว่างไหมคะจะชวนไปงานปิดทองลูกตามิตรด้วยกันค่ะลุงเอครางขอบคุณแม่หนูหน่อยค่ะแม่โอนเงินมาให้ใช้แม่หนูชื่อแม่ระเบียบค่ะ
เท้ากี่กีบ ว่างค่ะ เฮ้ย แม่ระเบียบอ้าวอ้าว
ไอเอนี่ใช่ไหมครับคนดังที่เขาว่าเมาแล้วโดนฟันคางมาขอให้หายไวๆนะครับไม่น่าฟันแค่คางน่าจะฟันทั้งหน้า
คนละคนนะครับน้องคนละ
กริ๊งกริ๊งดอกจันดอกจันเอาอเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาลขอแข็งแข็งไม่ใช่ตานะคุยนี่แหละแข็งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาท้ายช่องเราเพราะเราขโมยมา
ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คนละคนนะครับ น้องอย่านึกถึงลุงเอนะกูบอกคนดังที่โดนฟันคางไม่ใช่กูนะครับ
กลับอุบลนี้ได้ลุงครับยินดีกับผมหน่อยครับผมไปเล่นชิงโชคจนได้ตั๋วเรือสำราญหรูมา
ครับ เฮ้ย ชิงชบ
ผมคือแจ็คดอสัน ถ้าเป็นเกมนี้ต้องขึ้นเร็วนะครับน้องๆเชื่อพี่เถอะวันนี้3 ทุ่มน้องก็ยังไม่ได้เห็นสนาม ผมกินจีบีดเพราะลุงเอเลยครับแต่ทำไมกินแล้วฟันฟ้า
น้อง ไม่ เฮ้ย ทำไมอ่ะ
สงสัยไม่เหมือนลุงกินแล้วฟันเหลือง ลุงเอครับงบผมน้อยถ้าจะให้ลุกไปสแกนคงไม่พองั้นลุงสแกนแค่ลิ้นให้ได้ไหมครับฟันไม่แปรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูลุงเอจนสมองนิ่ม สแกนเด้าเก้าอี้หน่อยครับ หาปลาเคิร์ฟม้าไม่ต้องม้ามีเต็มเป่าแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางตูดดูดม้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทิ้งท้ายครัวกัวลาลัมเปอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแม่ ลุงเอขาหนูอยากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวสตรีมเมอร์เสื้อสแวักแก๊กกางเกงสวาขาตาหัวสกินเฮดหน้าสกอยกลิ่นสกัง
โอ้โห
คลิปปาร์ตี้สวิงกิ้งคาบ้านสาลายากับแอดมินช่องตัวเองเอฟนาที20กว่ารบกวนเซ็นเซอร์หน่อยครับซิลบิน คิดถึงมากค่ะไอ้ควายหน้าหยีคางลูกกระโปกหมาสมองปะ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 โอ้โอ้โอ้หายคิดถึงละค่ะ
เสียบ เอ้ย
QA ยังจำเป็นด้วยหรอแค่ดูไลฟ์แต่ละไลฟ์กูว่าก็รู้ยันโคตรเหง้ามันละ
ทำไมอ่ะ เอ อจริงจริงนะอันนี้ก็จริงไปครับ
พี่เป๊กผลิตโชคทำอย่างนั้นเพราะอยากมีคางแบบลุงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็อยากดูดม้าแบบลุงด้วยครับ
น้องน้องมาดีๆเฮียกูไม่เกี่ยวนะ
ไหว้แล้วพูดตามนะหากวันใดวันหนึ่งข้าพเจ้าโดนกระทืบข้าพเจ้าจะไม่เอาเรื่องใดๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัด
หากวันใดวันหนึ่ง ข้าพเจ้าถูกกระทืบ ข้าพเจ้าจะไม่เอาเรื่องใดๆ ฮะ ฮะ
จนฟินไม่ไหวฟินไหมครับ
ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ
กดถูกใจให้แล้วนะครับคลิปที่สอนยึดอเมริกาด้วยครีมอาบน้ำเพื่อเอาไว้ให้หมาเยี่ยว part 3ลุงสุดจริงๆ WA
เลอ
donate ต่อไปขอให้ปองมุงตายแต่ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวลุงเอไปเป็นเพื่อนปองมุงเองครับสาธุสาธุ
หุย <laughs> ไม่ไป ไม่ไปครับกูไม่เป็นเพื่อนพ่อมันนะครับ
ชื่นชมลุงสนับสนุนของแท้ใส่เสื้อบอลแท้แล้วผมก็อยากให้ลุงใช้โลออนแท้ด้วยนะครับเหม็นเสื้อสวยมากลุงผมอยากซื้อตามลุงเลย
คลาสสิก
ผมเห็นแถวโรงเกลือขายเยอะเลยไลซื้อร้านไหน
น้อง ไม่ใช่ครับไม่ได้ลงเกลือนะครับเป็นจี้นะครับ
ผมก็เหมือนผ้าพันผลของเธอ
ทำไมอ่ะผ้าพันแผล
มีประโยชน์เมื่อเธอเจ็บหมดประโยชน์เมื่อเธอหายดี
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ลุงเอครับผมไม่ได้มาดูลุงเอนานเลย
เสียบ เสียบ เสียบ
ผมไปค้าแข้งอยู่ขอทีมงานใหม่ตบหนึ่งแปะ
คม อีกหนึ่งแปล
หนึ่งแปะ100ใช่ไหมครับ
ไม่เขาให้กูเขาไม่ได้มึง
สำหรับคนดูย้อนหลังนะครับเกมแรกเริ่ม 4ทุ่มไอควายเอติดรำครับ
อันนี้เสนอมึงไปฟังด้วยนะ เขาเวลาเขาเสนอคอนเทนต์น่ะให้ที่ลงไปถ่ายอ่ะ
ได้ครับ
เมื่อกี้ก็คือ ทำจาระบีจากน้ำน้องเฟชชี่ปีหนึ่ง
แม่แม่เดี๋ยวนี้มาแนวอวดผัวใหม่
ผมจดเลยครับ
เดี๋ยวน้องมันจดนะครับ
จดเลยครับ
แล้วก็มีอะไรวะ
ทำจาระบี
ทำ RPG จากหัวปียายข้างบ้าน
ทำ RPG จาก
ลุงเอครับลุงเอครับผมมีอะไรจะบอก
ทำ RPG นะครับ จากหัวย้ายข้างบ้าน
ไม่ใช่ทำ RPG จากหัวปียายข้างบ้าน
หัวปีย้ายข้างบ้าน
ขอแสดงความเสียใจกับคนอกหักทุกคนในวันนี้ด้วยนะ
ครับผมเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับ
ครับ
ครับถูกใจเขาไม่พอ
นะฮะ
ให้ผมทำอะไรต่อครับ
ติดต่อเขาไม่ได้
แป๊บหนึ่งมึงดูว่ามึงเทสว่าตบเป็นเปล่า
ผมขอฝากถึงน้องโฟหน่อยนะครับขอเย็ดหน่อยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอนะพี่ขอแปะหนึ่งนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องโฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มึงต่อยกูเถอะไอ้เหี้ยขนาดเนี้ย มึงกูขอแล้วไม่ต้องเรียกไอ้เหี้ยนี่มาตบนะเอาไอ้นายมึงไปเลยกูขอบคุณมากมึงไม่ต้องไอ้นี้นะมึงเรียกไอ้นาย
ท่านแน่ ไม่ลงโถเอ
งั้นเอานายมาเลยนะครับ
ไม่ต้องพอแล้วไม่ใช่หมายถึงรอบหน้าถ้ามึงขอหนึ่งแปะไอ้นายกูขอละนะกูเชื่อว่ามันตบเป็น
ยอดเยี่ยมมากครับเปิดตัวทีมงานใหม่โดยการ Swinging of Stars ติดตาตรึงใจมากครับ
3 วัน
มันจะอยากอะไรกับอีแค่คิดคอนเทนต์ตัดผมทรงโมฮอคใส่จีวรแอบกับพระหรือใส่เสื้อชูชีพโดดตึก
เนี่ยจะยากอะไรแค่คิดคอนเทนต์นะ
ผมเสนองานให้น้องๆพนักงานทั้ง3คนครับช่วยกันกระทืบลุงเอแล้วส่งให้ผมโอนแก้วมังกร2ลูก
อ่า ให้พ่อมึงเถิดโดนอีกแก้วมังกร2ลูกอะ
ลุงเอครับอันนั้นเป๊กผลิตโชคอันนี้โปกผลิตเงิน สุดยอดครับลุงเทคนิคถ่วงเวลารับยอดผ่านมาครึ่งชั่วโมงยังไม่เห็นหน้าไอโด
12รูปนะครับ
อ้าวล่ะครับวันนี้เราพาทุกคนมาพบกับลุงเอสตรีมเมอร์ที่น่ารักเกินเหตุแต่ปากเปรตเกินใคร ลุงขาลุงขาคิดถึงลุงจังเลยค่ะ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
นอนกอดผัวไม่อุ่นเท่านอนกอดลุงเลยค่ะสวัสดีครับลุงลิ้นขาวฟันเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครก็ได้ส่งแปรงฟันกับยาสีฟันให้มันหน่อยเห็นแล้วสงสาร ผมขอเอาแท่งกัมปนาทเสียบรูพสุธาโดยใช้ท่าช้างกูอยู่ไหนได้ไหมครับ
น้องมึงจะทำยังไงแข่งกันมานาดของมึงช้างกูอยู่ไหน
ไหนลุงโลนครับเข้ามาเจอกับทรายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาเน่ทองแดง
ช้างกูอยู่ไหนรูปสุธามึงเจอไทยกัมนาดกูลูกเอช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนเหรอ
หล่อทั้งวันฟันไม่แปรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูลุงเอจนสมองนิ่ม
ครับหล่อทั้งวันไม่แปลงนะ
รอ Q&A ตั้งแต่ดูลุงแรกๆตอนนี้รู้จักยันตายายแล้วครับลุงไม่ต้องทำแล้วก็ได้ครับ Q&A นี่ลุงกระตัดเสร็จแล้วเข้าโรง IMAX เลยไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Q&A Infinity Money เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Q&A ภาพติดยอด
น้องมึงเชื่อไหม ตอนที่กูถ่ายนะกูงงพวกมึงรู้กันหมดแล้วที่กูมึงถามมา
อันโดเนตโดไม่ยาก20 บาทแต่อูบาท20 ปียังไม่ถึงโดกูมาตอนกูแก่กว่าแม่มึง พอมาถึงไอเย็ดแม่สแกนเอ่ย โดนกระทืบแล้วไม่เอาเรื่องแบบนี้ก็สวยดิเจอกันขอเข้าไปสวัสดีหน่อยนะครับ
ไม่ต้องมาครับน้อง
คุณย่าเคยพูดเอาไว้มีเงินต้องให้เกิดประโยชน์ไม่วัวโดดก็สาวถ้ำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่เห็บ
<laughs> มีเงินให้เป็นประโยชน์นะครับไม่วัวโดนกระสาถ้ำนะครับจากน้ำติ้ว
ลุงหมาแดกแฟบคะสอนทำนิวเคลียร์จากวัวตัวเมียที่ถูกเลียจนเสียหลักหน่อยค่ะ
นะครับ นี่นะครับน้องก็อยากดูนะครับทำนิวเคลียร์จากวัวตัวเมียที่ถูกเลียจนเสียหลักนะครับ
อยู่แล้วลืมเช็ดจนลื่นอสุจิตัวจนล้มหัวแตกไหมคะ
คือใครบางคนไม่เห็นภาพนะครับ
อยากเห็นเอลื่นอสุจิเข้าโรงพยาบาล
นี่ แต่ละคนนะครับเนี่ยวัวถูกเลียจน
คนโดใส่เสื้อลิเวอร์พูลลงเพลแต่คนถูกโดใส่เสื้อเกรดเพลเยอร์ไม่เป็นไรครับพูดให้คิด
หมอ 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 หมอแล้วกูก็ไปลอง
ด่าพวกกูมากๆเดี๋ยวกูดักกระทืบให้รู้จัก
นะไว้นะครับแล้วก็เอามาทำนิวเคลียร์
ปอดมึงลอยยื่นกูจะแจ้งขนส่ง
น้องกูโดนทีละ500แล้วฟอร์ดร้อยยื่นน่ะมึงก็เอาทุกทางมึงจะเอาทุกทางอะไรที่กูโดนจับเอาหมด
สอนบุกยืนตัวทีครับมัน น้องๆที่มาใหม่ไม่ชินกับเกมนี้นะครับพวกมุงจ้องปุ่มสีชมพูที่เขียนว่าฟรีไหว้3 ทุ่มมันกด
ไม่ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะขึ้นไลฟ์มา30 นาทีแล้วค่ะยังเศษ150ส่วน150อยู่เลยค่ะดึงยอดโหดมากค่ะอยู่หนึบค่ะ เสนอคอนเทนต์ครับเปิดรูโบงโชว์ความดำมืดตามซอยเปลี่ยวกลางคืนเพื่อเตือนภัยความอันตราย
ครับ เตือนภัยพ่อมึงเถอะคนเหี้ยอะไรเฮ้ย
ตบแบบนี้กูว่าอยู่ไม่ถึง 2 อาทิตย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคลั่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหัวคุย
เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเอจะมาอยู่ มาทำคอนเทนต์เตือนภัย ในมุมมืดนะครับ
วันนี้เสียใจมากเจอลุงเอผมโบกมือให้ไปแต่ลุงเอไม่โบกมือกลับเจอในติ๊กต็อก
เอาทำไมอ่ะ เป็กผลิตโชคนะครับ
เสนอคอนเทนต์กับแอดมินตัวเองครับนั่งดูหนังโปเก้ด้วยกันใครคู่เหวยแข็งก่อนชนะคนพร้อมขี้คนชนะ
ครับ นะครับ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงเอเหมือนผ้าพันแผลเลยนะครับ
เฮ้ยทำไมคอยรักษา
รู้ว่ามีประโยชน์แต่ไม่มีใครต้องการ ผมอยากปรึกษาเรื่องบ้านครับผมมีเงิน7
ครับ
หลักจะซื้อบ้านโมเดิร์นหรือ โมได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 ดีครับ
บ้านพ่อมึงเจอ น้อง มันไม่มีบ้านโมไดโมไดครับ
สำหรับใครที่มาดูไอ้ลุงอ้วนนี่เล่นเกมบอลนะครับรอไปก่อนนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม11ตัวจริงตอน1 ทุ่มเล่นจริง4 ทุ่ม
ไม่ใช่ เดินกันทั้งคืนในสองตัวเนี้ย
มาถึงวันนี้สักทีไอสัตว์หยอดมาตั้งนานกูจะได้เย็ดสักทีกูจะเย็ดให้เตียงทะลุร่วงลงชั้นล่างไอสัตว์
โอ้เดี๋ยวมึง ให้กูเก่งก่อนไอ้สัตว์ ไม่
มันตบไม่ใช่ผม
ให้เด็กใหม่มาสองแปะหน่อย
นายสั่งมาครับ
เอาอย่างนี้200ไม่ต้อง donate แล้วกูไม่เอาอีกแล้วนะวันนี้
ลุงคางกระปกครึ่งในโลกครับ
ต่อใคร donate มาให้แป๊กกูไม่เอาอีกแล้วนะอันนี้ถือว่ากูเคลียร์จบแล้วนะเอาสองคนพร้อมกันแบบลองดูดิกูก็ไม่เคยเจอสองคนพร้อมกัน
ลุงเคยลองเอาคางขาหนีบของ ลุงเอครับสุขสันต์วันเกิดผมหน่อยครับผมชื่อหลีนะครับรักลุงเออยู่เป็นความสุขไปนานๆนะ
คอมโบ 1 2 3 ไปมึงไปทำงานไปถ้าใคร donate แนวนี้มาอีกนะกูไม่เอาแล้วนะกูถือว่ากูเมินเลยนะ
อย่ายิ้มนะลุงชีฟานเลื่อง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 กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว
ไม่มีใครเคยเจอนะครับ ถูกต้องกรุงโรมอ่ะ
ตอนนี้กรุงโรมสร้างเสร็จมา753 ปีแล้ว Q&A ลุงก็ยังไม่มาลุงเอครับเลือกอะไรระหว่างโรตีกับโรชั่นครับ
โรตี
บอกแล้วไอปันมันไม่เอาโรออน ผมเห็นกระเป๋าตังตกของใครครับในนั้นมีเงิน500บาท
ข องลุงเอ500ลุงเอจำได้
กับม้าอีก100 กว่าเม็ด
ไม่ใช่ครับถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ครับ